ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุศรีฟาร์มนะครับ วันนี้จะไปปลูกมังคุดนะครับ พอดีได้ต้นมังคุดมา สามต้น ก็จะปลูกมังคุดกัน ก็จะพาเพื่อนไป ปลูกต้นไม้ด้วยกันเนาะ เพราะว่า นานแล้วไม่ได้พาปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้ก็ไปปลูกมังคุดกันเนาะ ไป นี่ได้แค่ไหน เราก็ต้องช่วยเขาไปก่อน ผสมดิน เนี่ยโรยอย่างนี้เลยเพราะดินเหนียวมีปัญหาตรงที่ว่าพอดินมันแข็งเนาะ รากจะเดินยากเลยอย่าให้ถุงเขาแตกนะครับ เรากรีดถุงก็ดึงค่อยๆดึงถุงออกเขาเนี่ย ดินมันจะไม่แตก นะเพราะจะดู แล้วค่อยหาดินมาเสริม อ่าอันนี้ก็เป็น บริเวณของ สวนแล้วนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เพิ่งจะเอาดินมาถมใหม่ เนาะ แล้วก็อันนี้ก็มี หาพื้นที่ว่างๆอยู่เพราะว่าต้นไม้มันก็เต็มเกือบหมดแล้วแต่ก็ยังพอมีพื้นที่ว่าง ที่ยังพอปลูกอะไรได้บ้างนะครับ เราก็เลย หาเอ๊ะต้นไม้อะไรที่มันสามารถที่จะอยู่ กับต้นไม้ใหญ่ได้นะครับก็คือเป็นมังคุดนะครับที่สามารถจะอยู่ได้เนาะ นี่แล้วก็มาเล็งไว้กันเนาะตรงนี้ก็จะมีอันนี้ก็มีเงาะแล้วก็มีทุเรียนต้นเล็กต้นน้อย ปลูกอยู่ทั่วไปนะครับอันนี้ก็จะมีที่ว่าง นะฮะที่ว่างๆอยู่ ก็สามารถที่จะ ปลูกต้นไม้ได้อีกหนึ่งต้น อันนี้เราก็เล็งว่าเอ๊ะจะเอาอะไรดีเพราะว่าทุเรียนเราก็เต็มแล้วเนาะ ทุเรียนเราก็เต็มแล้วปลูกไว้ ติดกันเลยนะฮะ คราวนี้มันก็มี รอดบ้างตายบ้าง ทุเรียนแล้วก็ปลูกไว้ เรียบร้อยหลายพื้นที่นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวไปดูทุเรียนก่อนที่เราปลูกไว้ ปีกว่าๆแล้วนะครับ นี่อันนี้ ปลูกแบบวิถี ธรรมชาติ สุดๆเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขี้งัวเนาะ ขี้งัวปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรเนี่ย ใบก็จะมีหนอนกินอะไรกินบ้างเป็นธรรมชาติเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไร นะครับก็จะมีอยู่กลุ่มนี้ก็จะมีเป็น สามต้นก็จะมี อันนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นชะนีนะฮะแล้วก็ เอ่อก้านยาวนะครับแล้วก็ หมอนทองอยู่ด้วยกัน นี่ตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วเนาะเราก็จะต้อง เคลียร์ โคนต้นเขาให้โล่ง นะฮะนี่ต้นนี้ แล้วก็ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ส่วนต้นอื่นก็ โตดีตอนนี้ก็ นี่ เดี๋ยวพามาดูทุเรียนกันนะครับ นี่นะฮะ ทุเรียนของเราก็ โตวันโตคืนมากๆเลยนะฮะนี่ก็ จะปลูกแบบวิถีธรรมชาติเนาะ ก็จะมีหนอนมีอะไรกินบ้าง ตามภาษานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องไล่ เช็ค โคนต้นเขาไม่ให้ เนี่ยเถาวัลย์ต้นอะไรพืชไม้เลื้อยเนี่ย มันเยอะมากๆเลย มันก็จะมาเลื้อย นะฮะ ติดต้นไม้เรา นี่ ก็ดูงาม เป็นที่น่าภูมิใจ นะไป ก็ ไล่ดูและเล็งว่าตอนนี้มันมีเงาะ ตรงนู้น นะแล้วก็ทุเรียนตรงนี้ ตรงนี้ก็โล่ง นะฮะ เนี่ยโล่งอยู่ สามารถปลูก ได้สองต้น นะครับนี่ตรงนี้เดี๋ยว สักหกปกติก็จะห่าง หกถึงเจ็ดเมตรเนาะพื้นที่เราไม่ได้ว่างกว้างเนาะมีพื้นที่ไร่กว่าๆก็จะปลูกต้นไม้ที่ไม่ ไม่ห่างกันมากก็พอ ต้องดูแลเนาะ อ่านี่ก็เป็นเงาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าตรงนี้ ได้หนึ่งต้นแล้วก็ ต้นนู้นทุเรียนเว้นไว้ มังคุดก็มีอยู่สอง อย่างที่ซื้อมาตอนนี้ นะครับ ซื้อมามีสองอย่างคือต้นที่ อันนี้เสียบยอดเนาะเขาบอกว่า จะติดผลติดลูกได้ไวกว่าก็เลยซื้อมานะครับและอีกส่วนหนึ่งก็เพาะเม็ดเนาะ เพาะเม็ดอันนี้ก็เพาะเพาะเม็ด ก็ดูว่าหน้ามันน่าจะแข็งแรงกว่าเดี๋ยวก็ปลูกกันเลยนะครับ ก็จะเล็ง เพราะมันอยู่ในร่มไม้ได้เนาะก็น่าจะปลูกตรงนี้เพราะตรงนี้ร่มร่มไม้ใหญ่ อ่ะอันนี้หนึ่งต้น หนึ่งต้น หนึ่งต้นจากเงาะ แล้วก็อันนี้หนึ่งต้น ปลูกสองต้นเลย ตรงนี้ เอาสองต้นเลย ก็เหลือไล่ตรงนู้นอีก นี่ก็น่าจะพอแล้วเขามีเงาะ ก็ คือจะปลูกต้นไม้แล้วก็ต้องจินตนาการด้วยว่าต้นพอต้นมันใหญ่แล้วมันเป็นยังไงเนาะมังคุดเนี่ยเป็นต้นไม้ที่สามารถจะอยู่ใน ใต้ อยู่ในที่ร่มได้อยู่ในใต้ต้นไม้ใหญ่ได้เนาะเราก็สามารถที่จะมาปลูกแซมกับ ไม่ว่าจะเป็นเงาะมะม่วงหรือว่าทุเรียนปลูกแซมๆกันได้เนาะ แล้วก็เช็คดูว่าถ้าต้นมันใหญ่โตแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ทุเรียนเนี่ยเขาโตขึ้นไปอันนี้ก็อยู่ข้างล่างสามารถที่จะเกื้อกูลกันได้ไปไปปลูกกันเลยนะครับ เพราะว่า เราก็จะ เคลียร์แถว นี่อันนี้ เพราะว่า เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย อะไรไม่ใช้ก็ออก เดี๋ยวให้มันขึ้น นะ นี่ก็อยู่ประมาณนี้ เพราะว่าตรงนี้มันระบบ น้ำมันได้มีระบบน้ำเนาะ แล้วก็สามารถที่จะปลูก ใกล้ๆเอาที่ว่าเราดูแลสะดวกอะ ถ้ามันไกลๆไม้ไกลมือมาก มันก็ไม่ไหว ส่วนใหญ่ผมก็จะพรวน ดินนะฮะ พรวนดิน ก่อน เพราะว่า พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ดินเหนียว เราก็ต้องจะขุด ถ้าขุดหลุมปลูกเลยเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ราก มันจะออกยาก เราก็ต้อง <coughs> พรวน เปิดดินก่อน เนี่ย เพราะ ถ้าขุดหลุมปลูกเนี่ย รากไม่ออกไม่พอพอฝนตกมากๆแล้วน้ำก็จะขัง แล้วรากก็จะเน่าส่วนใหญ่ จะมีปัญหาตรงนี้ เราก็ต้อง ลักษณะปลูกคล้ายๆ กับ ทุเรียนนะฮะแต่ไม่ต้องละเอียดเท่าทุเรียน นี่เราก็แค่ โกยดินขึ้นมา ขุดให้ ดินเขา เนี่ยแข็งมากเลยเห็นไหมดิน ถ้าเราไม่ขุดรากจะเดินยากมาก เว้นแต่ต้นไม้บางชนิดที่รากเขาแข็งแรง แต่ว่ามังคุดนี่ก็เป็นต้นไม้ที่ เราไม่ชัวร์เนาะ ว่ารากเขาจะสู้ดินแถวนี้ได้แค่ไหน เราก็ต้องช่วยเขาไปก่อน เอาแบบชัวร์ๆเลย นะฮะ ตรงนี้ได้สองต้นแล้ว นี่ นี่ฮะ ก่อนจะ เอา ลงดิน ก็จะเอาขี้งัวตากแห้ง นะครับ ผสมดิน เนี่ยโรยอย่างนี้เลย สักครึ่งกระสอบ พอไม่ต้องเยอะ นะฮะแล้วก็ คุยคุยดินเพื่อให้ ดินเขาเนี่ย มีอินทรีย์วัตถุมากขึ้น พอดินเหนียวมีปัญหาตรงที่ว่าพอดินมันแข็งเนาะ รากจะเดินยากแล้วก็เป็นสารอาหาร สะสมให้เขาด้วย แต่ต้องชัวร์นะว่า เอ่อ ขี้งัวได้ตากแห้ง เรียบร้อยแล้ว นะฮะ นี่ หลังจากนั้นก็ ทำหลุมให้เขา แค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะ เตรียมน้ำให้พร้อม แล้วก็ ตรงนี้ไม่ต้องทำร่มเนาะเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยต้นไม้ใหญ่เขาอยู่ แล้วก็มา คำนวณ ลอง ว่า พอดีไหมอ่ะ พอพอดีปุ๊บ ที่สำคัญที่สุดก็คือตอนปลูกแรกๆเนี่ยอย่าให้ถุงเขาแตกนะครับถุงที่หุ้มต้นไม้เนี่ยอย่าให้ถุงเขาแตก ขั้นแรกแล้วก็ อัดถุงให้แน่นก่อน นะฮะพยายามบีบถุงให้แน่น นะครับแล้วก็ใช้มีด ตัดโคน นะครับ เคลียร์ เคลียร์โคนถุง เช็คดูว่ามีรากที่มันขดมีงอไหม รากอะไรไหมนี่มีไส้เดือนด้วย เห็นไหมดินเขาดี เก็บไส้เดือนไปอ่ะ มีรากขดรากงอก็ตัดออกไป ถ้ามันเก่ามาก แล้วก็วาง นะพอตัดตูดเสร็จแล้ววาง พอวางปุ๊บแล้วก็ค่อยโกย ดิน นะครับ เข้ามา โกยเข้ามา โกยเข้ามา โกยเข้ามานะครับ กรีดถุง นะ โกย แล้วกรีดถุงก็ดึงค่อยๆดึงถุงออกคราวนี้ ดินมันจะไม่แตก นะ พอดินไม่แตกปุ๊บคราวนี้พอรากเขาเจอดินใหม่ เขาก็จะ คือรากเขาไม่ทบกระเทือนเนาะ ปลูกช่วงเวลาไหนก็ได้ เช้าหรือเย็นก็ได้ แล้วแต่สะดวกเอาที่เราสะดวกกันแหละ นะครับ พอเสร็จปุ๊บนี่ปล่อย เหยียบให้แน่นหน่อย นะ เหยียบให้แน่นแล้วก็ รดน้ำ พอชื้นๆ รดน้ำพอชื้นๆแล้วดู นะฮะ แล้วปล่อยเขาเลย รดน้ำพอชื้นๆ แล้วก็มาไล่ดูว่าเอ้ยตรงไหนมันแหว่งพอดินเดี๋ยวดินมันยุบไปเรื่อยแล้วค่อยหาดินมาเสริม คราวนี้ ช่องว่างในดินของเราก็จะมี ต่อไปอ่ะ รากของต้นไม้เราก็จะเดิน ได้สะดวก พอหลังจากปลูกเสร็จนะฮะลงดินเสร็จ ก็หาไม้มาดามเขาซะหน่อย ดามเขาเพิ่มนะครับเพื่อไม่ให้เออ หน้าเนี้ยมันเป็นหน้าหน้าลมเนาะ ลมมาทำให้ต้นไม้โยกได้เข้ามาเสริมให้เขาหน่อย อันนี้รากเขาจะได้ไม่ไม่ไม่กระทบกระเทือน แล้วพอสักพักหนึ่งพอต้นเขาใหญ่แล้วค่อยเอาตัด ที่อันนี้ออก โอเคเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอปล่อยอย่างนี้เลยแล้วก็ ถ้าปลูก ต้นไม้ที่ดีก็ควรจะปลูกช่วงต้นฝนเนาะเพราะว่ากว่าที่ฝนเขาจะหมดเนี่ยต้นไม้เขาก็จะสามารถที่จะเจริญงอกงามได้พอหลังช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงแล้วคราวนี้เราก็ต้องเราก็จะไม่เหนื่อยในการที่จะดูแลเขาในช่วงหน้าแล้ง นะครับ คือสังเกตรอบ ด้านเพราะว่าช่วงนี้มันมี อยู่ร่มของต้นไม้ใหญ่เนาะมีมะม่วงอยู่ นี่เขาก็จะไม่ร้อนเขาสามารถที่จะ โตได้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆอยู่ข้างๆนี่มีเงาะ มีทุเรียนมี ต้นหมากมีกาแฟด้วยมี ทุเรียนอีกปะปลายนะครับคราวนี้พอดีมะม่วงต้นนี้ตาย เนาะโดนหนอนเจาะเราก็จะเอา มังคุดมาลงเพิ่มตรงนี้อีกต้นหนึ่งให้มันอยู่ ด้วยกัน ก็เซฟร้อยเนาะเดี๋ยวก็ทยอยปลูกไปเรื่อยนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย